เอาละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไอ้นี่นะครับ Platinum Equipment นะครับ ก็คือเป็น Equipment ระดับใหม่นะ เป็นระดับ Platinum นะครับ อันนี้เป็น Equipment ที่จะไม่เปลี่ยน stat อะไรเลย คือพอได้ปุ๊บ คือ stat มันจะ fix ไว้เลยนะครับ ก็ตัวแรกที่เขาบอกเนาะ มันเป็นตัวของนี่ครับ Omega Shenron ที่เป็นระดับ Ultra ที่เป็นตัวละคร Free To Play โดยวิธีการที่จะได้ Equipment Platinum นี้นะครับ ของ Omega Shenron เนี่ย ก็ง่ายมากเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ นี่ครับ คือแค่นี้เลย คือแค่เรามีตัวละคร Ultra Omega Shenron ก็คือสามารถรับ Equipment ระดับ Platinum อันนี้ได้เลย เอามาใช้กับตัวละครนี้ได้เลยครับ อันนี้คือเพิ่มเติมนะครับ คือเขาจะบอกว่าถ้าหากว่าเรามีตัวละคร Omega Shenron เนี่ยที่เป็นระดับ 7 ดาวขึ้นไปเนี่ย คือมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วย ซึ่งรายละเอียดของตัว Equipment นะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตีบวกอยู่แล้ว ก็มาอ่านตรงนี้เลย เพราะว่า stat มัน fix อยู่แล้วครับ ก็โอเค สล็อตแรกนะครับ จะเพิ่มเลือด 30% เนอะ แล้วก็เพิ่ม damage เนี่ย 70% เพิ่ม draw speed เนี่ย 1 ระดับ แล้วก็เพิ่มstrike แล้วก็ blast attack 35% เพิ่ม strike แล้วก็ blast defense 35% ในส่วนของสล็อตที่ 2 เนี่ย ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะ เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยทำการ cover change จะสุ่มทำลายการ์ด 2 ใบ แล้วก็ลบ draw speed ของอีกฝ่าย 2 ระดับเลยนะครับ คือจั่วช้ามากอะเป็นเวลา 5 วินาที แล้วก็ผลกระทบจากAttribute Downgrade อันนี้นะครับ จะไม่ถูกทำให้ไร้ผลเนาะ แล้วก็ไม่สามารถยกเลิกได้ด้วย แต่ว่าอันนี้เขามีผลแค่ 5 วินาทีเนาะ ถ้ามากกว่านี้น่าจะโกงอยู่ครับ ต่อมาสล็อตที่ 3 เนาะ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะ เมื่อตัวละครเนี่ยลงบนสนาม เอาวะ เพิ่มเอฟเฟกต์มาดื้อๆแบบนี้เลยนะ เพิ่มเอฟเฟกต์มาให้กับตัวละครแบบดื้อๆเลย สุ่มจั่วการ์ดขึ้นมา 1 ใบนะครับ เมื่อมีการ์ดในมือเนี่ย 3 ใบหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็รีคิ 40 แล้วก็มีเอฟเฟกต์อันนี้ด้วย นี่เขาบอกว่าจะ unlock นะครับ ตอนที่ 7 ดาวนะ ก็คือจะบวก 60% damage ขณะที่มีตัวละครแท็ก GT 3 ตัวนะครับ เป็น Battle Member เนาะ และยังอยู่นะครับ คือยังไม่ตายนะ ต้องมีตัวละคร 3 ตัวเนาะ บวก 60% damage เนาะ รีเลือดของตัวเองเนี่ย 50% เมื่อเลือดของตัวเองเนี่ยเหลือ 0 นะ ทำงาน 1 ครั้ง เฮ้ย มี Endurance ด้วย เอาว่ะ เพิ่ม Endurance มาด้วย ยกเลิก buff effect ของอีกฝ่าย เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยมีการใช้ Special Move Ultimate Awaken Art ขณะที่ตัวละครเนี่ยอยู่บนสนาม ทำงาน 3 ครั้ง เพิ่มแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเซนไคเลย แต่ไม่ได้เซนไคนะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ที่เพิ่มมาเนี่ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปลองตัวละครนี้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ดูทีมก่อนนะครับ ทีมของผมนะก็เป็นทีม GT เนาะ ผมก็จัดทีมมาประมาณนี้เนาะ ก็คือจะมีโกคูคิด GT ที่เป็น LF เนาะ แล้วก็จะมี Omega Shenron ที่มีEquipment ใหม่ของตัวเองเนาะ Platinum Equipment แล้วก็มีบลาครับ บูล่า มีปาเบอยู่ด้วย ส่วนของเซนไค buff ก็จะเป็นโกคูเด็ก GT เนาะ สีแดง buff ให้กับ Omega Shenron มี Omega Shenron Sparking นะครับ buff ให้กับ Omega Shenron เหมือนกัน แล้วก็มีโกคู4นะ buff ให้กับบลา ส่วนของ Equipment ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ โอเค งั้นอย่าไปรอช้าเดี๋ยวไปลองใน PVP เลยดีกว่า โอเค มาครับ แมตช์แรก เฮ้ย เจอทีมซุนแฟมิลี่ฮะ ผมเปิดด้วย เปิดด้วยตัวอะไรดีนะ เปิดด้วยนี่แล้วกัน บราแล้วกัน มาถึงตาแรกก็เจอ เมตาอัลต้าโกฮังเลยนะ โอ้โห
こっちには
โอ้โห ต่อยอด ไม่เป็นไร เราชนะสี อีกฝ่ายติด debuff ไหม ไม่ติดเนี่ยตอนแรก โกคู UI มาแบบนี้ บังคับให้เปลี่ยนตัวซะงั้น หมดเถอะ เอ้ย ได้อยู่ว่ะ หลบได้ใช่ไหม แถบทัน โอเค เขียวต่อ อีกฝ่ายเปลี่ยนตัว ปุ๊บ ไปไม่ทัน ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วเราเอาโกคูเด็กลงมาไม่ได้ด้วยไง ยาวไป ยาวไป เฮ้ย แต่ถึกขึ้นเยอะนะเนี่ย แต่ยังไม่ได้ดู damage เลย ผมโดนอย่างเดียวเลย ยังไม่ได้กด damage เลยสักตาเนี่ย โอ้โห เคาน์เตอร์ อย่างแรง เอาไป
手伝ここ
ไป buff ทีปุ๊บ
行くよパパ。
任せておけ。
พุ่งเข้าไป ลบ
あとは任せろ。
ลบ สวย ไป ยังไงเราก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว อันติกดไปเลย
どけ！俺の娘に何しやがる。
เฮ้ย สวยอะเนี่ย เจอนี่ เอ้ย เจ็บไปดิ เฮ้ย หลบ แท็บทีนึง วัดทันไหม แท็บทันไหม ไม่ทัน มา บรามา ติด debuff ไปหนึ่งรอบ โอ้ย กดกัดฟ้าเลยปะเนี่ย ยังไม่หยุด แอนิเมชันนานจัด โดนเต็มๆ ไม่ตาย โดนกัดฟ้าของโกหังไม่ตาย เฮ้ย ไม่ขยับว่ะ อุ้ยแรงอะเนี่ย แรงอะเนี่ย เฮ้ย ไป เจอท่าแช่แข็ง จงผมว่าท่ามันก็ไม่ได้เท่อะไรนะ อุ้ยแต่ damage แรงมาก เฮ้ย แล้วติดด้วย แล้วติดเฟนด้วย โอ้โห สุดยอด 30% ว่ะ ไป RR เลย จัด RR ไปเลย โกคู UI แหมเดาไม่ถูกด้วย
俺がやる。
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เอาว่ะ damage ระดับแพลทินัมเอ้ย damage แต่ว่า equipment ระดับแพลทินัมนี่แรงนะเฮ้ยโหโคตรแรงอ่ะโอ้โหไม่มีเกมหลบนี่หว่าเกี่ยวทันปะไม่ทันแล้วเราก็โดน ultimate คืนการ์ดหมดมือหมดมือปะวะหมดมือไม่เป็นไรมี2ชีวิตโอ้โหมาต่อเลยต่อ combo ต่อปะเนี่ย combo ต่ออีกเหรอโอ้โหมี endurance เนี่ยเป็นไงโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ my god ได้แพลทินัมมามี endurance เมื่อกี้ผมเผลอนึกว่าแบบว่าจะตายแล้วนะคือก่อนอันนี้ตัวละครมันไม่มีความสามารถไอ endurance เนี่ยครับกลายเป็นหนึ่งโอ้โหมาต่อเลยเหรอการ์ดเยอะนะเราอะสักเฮ้ยโอ้รู้ดีเกินเฮ้ย ultimate ก็ ultimate ไปแล้วปล่อยผมเล่นบ้างมาต่ออ่ะต่อยังมีการ์ดต่ออีกโอ้โหสุดยอดหลบได้รู้อยู่แล้วเอาการ์ดฟ้าไปกินเอ้ยเอ้ยนี่เป็นไงล่ะสลับตัวไม่ได้นะสลับตัวไม่ได้นะแต่อีกฝ่ายก็มีโกฮังมาปุ๊บก็มี ultimate แล้วอ่ะมีการ์ด ultimate แล้วอ่ะเฮ้ยแท็บทันไหมไม่ทันว่ะแล้วโกฮังหลบได้2รอบด้วยหลบแล้วรีเกตหลบ 70% นะเอออาจจะเคลียร์ยังไงนะ
俺を楽しませろ。
โอ้ยสวยงามจบแล้วครับไป damage ใช้เล่นเนี่ยมาครับแมตช์ที่2โอ้โหเจอ Ultra โกฮังอีกแล้วไฮบริดมีแต่โกฮังที่เป็น meta ทั้งนั้นเลย
パパと一緒に戦うなんてね。
ลบปุ๊บ เอ้ย ได้อยู่ มา โชว์หน่อย น่าจะโดนขัด นั่นไง ว่าแล้ว
こんなもの。
อาจจะมีข้อเสียที่ว่าไม่มีการ cover change เนาะ ช้าไป1วิอ่ะ ไม่เป็นไร debuff ไม่ได้ด้วย กูหังตอนแรก ไป ไปครับไปต่อ
私にどうもう怒ったわ。
ดีดเหรอ โอ้โห ดีดก็หลบไม่ได้ดิ ไปไป ถึกถึก เอาว่ะ กูหังบีด กูหังบีดตัวแรกนี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ
さっさと諦めるんだな。
ไหนไหนไหนอ่ะ ขอรับ damage เต็มๆดิ
ハメハメ。
โอ้ย เอาเรื่อง ใช้ได้
行くわ、やってやる。
โอ้ กูหังเอาตีมารับพอดีนะเมื่อกี้ไม่งั้นโดนไอ้เนี่ย
俺がやる。
โอ้โห นี่ก็แรง
いや、それ。
เอ้ย บลา เอาว่ะ บลา บอกเลยว่าเจ็บนะ ไม่มีการ cover change ไม่เป็นไร เราช้าไปหนึ่งจังหวะอีกแล้ว อันนี้ แพ้ เอ้า ไม่แพ้ได้ไงวะเนี่ย
守れな
แท็บทัดไหม สวย อาเลยเหรอ ถึงจะมีล้างรุนแรง เอ้ย ถึงจะมีรุนแรงก็เถอะ ไม่เป็นไร แต่มันก็เสียดายอยู่ ชีวิต
逃がすか。
การจะเคลียร์เกตหลบไง เออ กัดเขียว ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ แพ้ดีด เราช้ากว่า รีบัฟไป โอ้ อยู่ไกลนะเราอะ กดเลยปะล่ะ เฮ้ย กดเลย สบาย สบาย แพ้สีแบบนี้ มันก็เอาเรื่องอยู่นะสบาย เจ็บอยู่นะ
それそれそれ。
เอากดผิดนะเนี่ย ผมกดไอ้นี่แล้วโกคูเด็กไม่ยอมลงมา อ้าวอัลติเมทแบบนี้ก็สวยสิครับ
僕が行くぞ。
อ่ะเจอนี่ไป
今だ。
ไป โชว์หน่อยซิ Omega Shenron
もうお遊びは終わりだ。行くぞ、上等だ。
ยังไงล่ะ แล้วก็ติดเฟนโอ้โหติดบ่อยมาก 30% จริงปะเนี่ย
今までのやつとは
รอบ2ผมก็ติดเลยนะเนี่ย มาครับแมตช์ที่3โอ้โหเจอ Ultra เมตาจัดๆโอ้เจอทั้งทีมมาดีกว่า อ่า โกฮัง
パパ、危なくなったら助けてよ。
อ้าว
できない。下がってろ。
ทำไมโกฮังไม่ขยับล่ะ
それそれ
させねえぞ。
โดนเต็มๆบอกเลย
行くぜ。
แถบทันไหมเฮ้ยทันชนทัน เมื่อไหร่เขาจะติดพาราไลท์อ่ะ เออ แล้วก็เจอนี่ เคลี้ยงไป
お父さん。
อย่างแรง
私にどうしろっていうのよ。
อย่างแรงครับท่านผู้ชม เฮ้ยไม่คิดว่าการ์ดฟ้ามันจะแรงขนาดนั้นนะ
うわあ、
ยังไงดียังไงดี เขียวต่อ2ใบเลยเหรอ
オラがやる。
やっ。
อ้าวกดไม่ทันแล้วแล้วเรากดเปลี่ยนตัวไปแล้วไง
させねえ。
ตายแล้ว บลาตายซะแล้ว
ダメだ。
มาตัดสินใจพร้อมกันซะงั้นน่ะ ถึกถึก บอกเลยว่าถึก ถึกมาก พลังของ Platinum Equipment เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะถึกถึกเวอร์
メガメ。
แล้วเราก็ช้าไป1จังหวะ
おわさせるか。
ไม่เป็นไร เฮ้ยเขาหลบอีกรอบนึงเหรอไม่ใช่หรือว่าเขาเพิ่งหลบวะเออเพิ่งหลบ ไม่เป็นไรยิงมายิงมาเรื่อยๆเลย สบาย
もう怒ったぞ。
อ้าวเมื่อกี้ แหมโกคูมารับ ไม่น่าตายนะ การ์ดบนมือ ไปแฟดไป ทำยังไงดี ต่อ โอ้โห cover พอดีด้วยนะ
甘えぜ。
ตายไป UI
少しは俺を楽しませろ。
ถอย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 ทันโอเคสวย ตายไปโคฮังตายตายเออ จัดไป
諦めたらどうだ。
นี่น่าเลือกคัดฟ้านะไม่น่าเลือกไฟ เอ้ยชนะว่ะ ไปครับจบแล้วเกมนี้20 ล้าน โหได้ไปเหมือน20 ล้านเลยเหรอ
ゴミにしてはよくやったぞ。
ครับก็หลังจากที่ลองนะครับ Equipment ของตัวละคร Omega Shenron นะ Equipment ระดับ Platinum นะฮะโอ้ อุ้ยมันทำให้ตัวละครนี้เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันเก่งขึ้นมากอ่ะมันเก่งขึ้นเยอะจริงๆอ่ะผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้อ่ะ โอ้โหอัลต้าโกฮังโดนทีคือเจ็บมากเลย เก่งขึ้นเยอะมากครับเก่งขึ้นเยอะสุดๆเลยแต่ก็แพ้พี่โตเนาะพี่โตตัวใหม่พี่โตสีฟ้าแพ้นิดนึงแพ้สีครับ damage อาจจะทำได้ไม่จัดขนาดนั้นแต่โดยรวมคือเก่งขึ้นเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าไม่เจอ meta สีฟ้าไม่เจอพวกสีฟ้าถึกๆหน่อยอะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือตัวละครนี้ถือว่าจัดว่าแรงมากเลยนะดีขึ้นเยอะมากอะโหสุดยอด Equipment โอเคงั้นก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Equipment Platinum ของตัวละคร Ultra Omega Shenron เนาะก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย